เรือมอันเล มรดกพื้นบ้านอันเก่าแก่ แห่งแผ่นดินอีสาน
อันนี้เป็นกลุ่มวัฒนธรรมทางอีสานใต้
ครับ ครับ สุรินทร์
อ่าบุรีรัมย์ศรีสะเกษ
บุรีรัมย์อ๋อ
โคราชบางส่วนครับในกลุ่มวัฒนธรรมอีสานใต้ครับ
ครับผม
เป็นการแสดงเรือมอันเร
นี่ฟังชื่อยังไม่เคยเห็นเลยนะ
เรือมเนี่ยก็คือระบำหรือรำ
อ่า
อ่าเรือมหรือรำหรือระบำฮะ
อันเร
อันเรแปลว่าสาก
อันเรเนี่ย
สากตำข้าวเนี่ยฮะ
เขาพูดง่ายๆก็คือ
รำ
รำรำสากตำข้าว
รำสาก ถูกต้องแต่จริงๆคือรำกระทบสาก
วันนี้เรือมอันเร
ใช่ครับ รำกระทบสาก
ครับ รำกระทบสาก
บรรยากาศการฝึกซ้อม การแสดง ชุด เรือมอันเร หรือกระทบสาก
ល្អហើយល្អណាស់ល្អហើយណល្អណាស់ល្អហើយល្អណាស់ល្អហើយណល្អណាស់អូមិនមានបានខ្វះល្អល្អណរូបរាង។
ต่อไปเป็นการนำเสนอชุดการแสดง กลองตุ้ม ซึ่งเป็นการแสดงในพิธีบุญบั้งไฟของชาวอีสานใต้
สืบสานวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตไทย
ต่อไปนี้เป็นการนำเสนอบรรยากาศการฝึกซ้อม การแสดง ชุดกลองตุ้ม
โอเฮาโอกะเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอกะเฮาโอเฮาโอ อมพุทโธนะโมเป็นเจ้า คอยสิเว้าเรื่องเก่านิทาน เมืองหนองหานเอาบุญก่อนหมู่ เดี๋ยวนี้อยู่จังหวัดอุดร
เรือมโต๊ด หรือ ตรุษสงกรานต์ เป็นการละเล่นพื้นบ้านเพื่อความสนุกสนานในวันปีใหม่ไทย ภาพบรรยากาศการแสดง ชุด เรือมโตรด
ហើយត្រុតខ្ញុំមកហើយត្រុតខ្ញុំមកដល់ហើយក្រាលកន្ទេលដាក់ខ្នើយសម្រាប់ណាតាំងខោ។